อาจจะต้องมาผมผมคิดว่าเราคงเข้าใจกัน ชัดเจนแล้วนะครับเพราะเรานี่ก็อยู่ใน ในในในคล้ายๆในยุคหรือในใน เอายุคแล้วกันนะครับในยุคที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับไซเบอร์นะครับแล้วก็ชุมชนออนไลน์นะครับไซเบอร์เนี่ยพอพอเราพูดถึงไซเบอร์เนี่ยบางทีเราอาจจะแต่ละแต่ละคนเนี่ยอาจจะเข้าใจแตกต่างกันไปนะครับแต่ว่าในมุมมองที่ผมคิดเนี่ยครับเรื่องไซเบอร์เนี่ยมันก็เกิดขึ้นนะครับจากการที่ เรานะครับเรานะเราทุกคนเนี่ยนะครับถ้าเกิดเรามีช่องทางนะครับที่สามารถจะ เข้าถึงกันได้นะครับ มันก็จะเป็นว่าเราอยู่ในยุคของไซเบอร์นะครับอย่างเช่นเราอยู่บนยุคของอินเทอร์เน็ตณขณะนี้นะอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับ เครื่องผมเนี่ยก็อยู่บนอินเทอร์เน็ตนะผมก็ถือว่าเครื่องผมขณะนี้ผมนั่งใช้เครื่องนี้อยู่เนี่ยผมก็อยู่ในโลกของไซเบอร์ นะครับซึ่งสามารถจะไปเชื่อมโยงหรือไปแลกเปลี่ยนหรือไปคุยหรือไปทำกิจกรรมกับใครก็ได้นะครับบนโลกของไซเบอร์นะครับนี่คือคำว่าไซเบอร์นะครับแล้วมันก็คำว่าออนไลน์อะนะอย่างเครื่องผมเนี่ยนะครับขณะนี้เนี่ยผมถือมานะครับผมก็เสียบเข้าที่อุปกรณ์นะครับที่จะเชื่อมโยงเข้ากับไซเบอร์นะครับผมก็ใช้ไซเบอร์ได้ผมถอดไปนะครับเครื่องนี้มันก็ไม่มีความหมายอะไรละมันก็ไม่ได้ออนไลน์อยู่ นะครับเพราะคำว่าออนไลน์เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยมันถึงว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมาก นะครับนะถ้าเราออนไลน์อยู่เครื่องใดๆก็แล้วแต่ในองค์กรใดก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเกิดปล่อยให้เครื่องนั้นอยู่เดียวๆโดยไม่ออนไลน์เข้ากับเครือข่ายขององค์กร องค์กรไม่ได้ออนไลน์เข้าสู่เครือข่ายของอินเทอร์เน็ตนะครับก็อาจจะขาดโอกาสอะไรที่สำคัญ นะครับแต่ถ้าเกิดเรานำสิ่งเหล่านี้เข้าไปเชื่อมโยงถึงกันเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพ นะครับของคนในองค์กรรวมทั้งเพิ่มประสิทธิภาพให้กับองค์กรด้วยหรือก่อให้เกิดกิจกรรมต่างๆมากมายที่เป็นประโยชน์กับเรานะครับอันนี้คือเรามองในด้านบวกนะครับด้านลบก็มีนะครับแต่ด้านลบนี้ก็คืออย่าไปอย่าไปสนใจเรานะครับในห้องนี้คงไม่ไม่มีใครสนใจ ออนไลน์แล้วเข้าไปอยู่ในด้านที่เป็นด้านลบนะครับซึ่งก็ อาจจะก่อให้เกิดปัญหาที่ร้ายแรงได้นะครับแต่เราก็จะไม่พูดถึงในส่วนนั้นนะครับเพราะคำว่าเวลาออนไลน์แล้วเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เราเกิดลักษณะที่เป็นชุมชนอีกแบบหนึ่งขึ้นมาใช่ไหมครับเพราะว่า เราอยู่ที่ไหนก็ได้นะครับอย่างในมศวเนี่ยถ้าเกิดเราไปที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยที่มีเครือข่ายไร้สายอยู่เราก็สามารถจะออนไลน์เข้าสู่ไซเบอร์เข้าสู่อินเทอร์เน็ตแล้วก็ติดต่อทำกิจกรรมกับใครก็ได้นะครับหรือ ทำงานร่วมกันกับใครก็ได้นะครับเพราะนี่ก็เป็นประเด็นที่ผมจะพูดนะครับว่าสิ่งเหล่านี้คือเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับในการสร้างนะครับไซเบอร์อินเทอร์เน็ตชุมชนออนไลน์นะครับจะมาด้วยกันนะครับ นะครับ เว็บสองนะครับผมก็ยังมีพูดถึงเว็บสองเดี๋ยวเราตามดูไปนะครับว่าเว็บสองนี่มันเป็นอะไรนะครับทำไมมันถึงต้องเป็นเว็บสองนะครับแล้วก็มันก็เป็นเครื่องมือนะครับในการสร้างชุมชนออนไลน์ นะครับสร้างชุมชนออนไลน์นะครับเดี๋ยวลองตามดูต่อไปนะครับเป็นอะไรนะครับ นะครับ เนี่ยจริงๆประเด็นผมเนี่ยจะหักมุมก็สู่จุดเนี้ยนะครับผมคือผมจะใช้คำว่าชุมชนออนไลน์เนี่ยมาสร้างองค์กรเรียนรู้ นะครับองค์กรเรียนรู้นะครับ แล้วเดี๋ยวตามดูต่อไปจะเป็นไงบ้างนะครับนะ วิวัฒนาการของการจัดการความรู้นะครับหรือเรื่องเกี่ยวกับ เค เอ็ม นะจริงๆปัจจุบันนี้ถ้าเกิดเราลองไล่เรียงดูแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่า เค เอ็ม เนี่ยมันเกิดมาเป็น generation ที่สามแล้วนะครับการจัดการความรู้นะ เดี๋ยวลองดูนะครับว่า เค เอ็ม ยุคที่หนึ่งยุคที่สองยุคที่สามมันเป็นไงขณะนี้เราน่าจะเข้าสู่ยุคที่สามนะครับ ทำความรู้จักกับชุมชนแนวปฏิบัติตัวนี้บางทีเขาเรียก คอป นะมันจะมีคำว่า คอป นะ Community of Practice นะครับซึ่งมันเป็น generation ที่สามนะครับของของการจัดการเรื่องเกี่ยวกับ เค เอ็ม นะผมก็จะเน้นไปที่จุดนี้นะครับแล้วงานที่ผมทำที่สำนักคอมก็คือจะมาลงที่จุดนี้นะครับมันจะออกจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ในเชิงของการบริหารจัดการนะครับการเรียนรู้ในองค์กรนะครับ นะครับโมเดลโครงสร้างชุมชนแนวปฏิบัติจะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็การวางแผนเพื่อเปิดเปิด เปิดตัวนะครับชุมชนปฏิบัตินะครับซึ่งผมก็จะมาเล่าให้ฟังว่าที่ผมทำเนี่ยมันมีอุปสรรคข้อขัดข้องประการใดนะครับโอกาสความสำเร็จเป็นอย่างไรนะครับเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสามารถกลับไปสร้างนะครับขอบที่หน่วยงานของท่านได้เลยนะครับ แล้วก็อาจจะสามารถจะถ้าเกิดอยู่ในมศวนี่อาจจะประสานงานกลับไปที่สำนักคอมพิวเตอร์นะครับเพื่อเพื่อเพื่อให้สำนักคอมพิวเตอร์นี้ provide เรื่องเกี่ยวกับ ตัวเครื่องมือที่ใช้ในการสร้างชุมชนนะอย่างที่อาจารย์บุญเลิศบอกจริงๆแล้วเครื่องมือนี่ อย่าไปสนใจมันมากนะครับตรงประเด็นที่เราจะใช้ก็จบนะครับมีคนที่จะดูแลให้นะครับทุกท่านคงไม่จำเป็นต้องไปสร้างนะครับเครื่องไม้เครื่องมือเองนะครับในมศวนี่เราจะ provide ให้ได้นะครับ แล้วก็แนะนำนะครับตัวเว็บไซต์นะครับหรือชุมชนแนวปฏิบัตินะครับที่เราสร้างที่สำนักคอมพิวเตอร์เราก็สร้างให้มันชื่อ ชิวชิว ดอท swu ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับก็จะแนะนำส่วนนี้นะครับรวมทั้งผมก็ได้เอาตัวนี้ไปใช้ในรายวิชาบางวิชาด้วยนะครับเพื่อจะสร้าง คล้ายๆเป็นชุมชนให้กับนิสิตนะครับได้มีโอกาสนะครับในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับในในอ่ะก็แนะนำนี่อาจจะมีตัว ซี พี หนึ่งศูนย์หนึ่ง เค เอ็ม ดอท swu ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ซึ่งใช้ในรายวิชา ซี พี หนึ่งศูนย์หนึ่ง รวมทั้งใช้ในรายวิชาเทอมนี้ก็จะมีนะฮะเปลี่ยนเป็น swu นะ swu หนึ่งสี่หนึ่งนะครับ swu หนึ่งสี่หนึ่ง เค เอ็ม ดอท swu ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ก็จะเป็นเว็บไซต์ในการ ในในลักษณะที่เป็นวิกินะครับเพื่อให้นิสิตได้มีโอกาสได้สร้างวิกิเพจนะครับได้มีการทำงานร่วมกันนะครับผ่านโลกที่เป็นไซเบอร์นะครับ โอเคนะครับ คือในปัจจุบันเนี่ยที่เป็นชุมชนออนไลน์หรืออาจจะเป็นไซเบอร์เนี่ยหรือเป็นอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับเขาเขาจะแบ่งเป็นสามสาคือคืออันนี้คือหนังสือบางเล่มนะครับหนังสือบางเล่มหรือนักคิดบางนักคิดเนี่ยนะครับก็จะให้มุมมองว่าเอ๊ะมันจะมีสามแบบ นะครับอันที่หนึ่งก็คือเป็นเว็บโลกเสมือนจริง นะมันมีบริษัทหรือมีเว็บไซต์ที่เขาทำโลกเสมือนจริงให้นะครับเพื่อให้เราทุกคนเนี่ยมีโอกาสได้ลองไปใช้ชีวิตใหม่ นะเขาใช้คำว่าอวตารเราอาจจะอวตารไปไปอยู่ในโลกที่สองนะครับจริงๆเราเราอยู่ในชีวิตจริงของเราใช่ไหมครับนะแต่ว่าถ้าเกิดเราอยากจะไปลองในโลกที่สองนะครับเราไปได้นะซึ่งในอนาคตเนี่ยผมผมว่ามันมันเป็นเรื่องที่สนุกมากนะถ้าเกิดเราอยากจะไปใช้ชีวิตอีกโลกหนึ่งนะครับถ้าเกิดท่านไปใช้ที่เว็บไซต์ตัวนี้นะเป็น second life dot com ตัวนี้นะมันจะมีโลกเสมือนจริงโลกที่สองให้เราได้เข้าไปใช้ชีวิต นะโลกมหาวิทยาลัยโลกเมืองท่องเที่ยวโลกเขาจะมีเลือกเยอะแยะไปหมดนะผมผมยังไม่ค่อยกล้าเข้าไปไปเที่ยวในโลกเหล่านั้นนะแต่เข้าไปดูแล้วมันตื่นตาตื่นใจมากนะครับหน้าเว็บไซต์ก็จะเสมือนจริงมากแล้วก็มีทางเลือกให้เราเยอะแยะไปหมดที่เราจะลองเข้าไปใช้ชีวิตนะครับในโลกเสมือนอันนี้ก็มีคนทำกันนะซึ่งต่อไปในอนาคตนี่ก็จะก็จะมีสิ่งเหล่านี้มากยิ่งขึ้นนะรวมทั้งมหาลัยในในอนาคตนี่อาจจะมี เป็น virtual university อีกโลกหนึ่งนะอย่างมศวอาจจะมีอีกโลกหนึ่งเนี่ยเพื่อให้นิสิตผ่านไซเบอร์เข้ามานะครับใช้ เข้ามาทำกิจกรรมหรือเข้ามาในโลกเสมือนนี้ซึ่งขณะนี้ที่มหาลัยในเมืองไทยที่ลงทุนด้านเกี่ยวกับ Cyber University ไปเยอะๆก็จะเป็น เอ แบค เอ แบค จะมีทีมที่จะทำพวกไซเบอร์อยู่นะครับเพื่อให้นิสิตเข้าเข้ามาทางโลกออนไลน์ได้ลักษณะนั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นมีลักษณะนี้ก็เป็นแบบหนึ่งนะครับของของของชุมชนออนไลน์หรือไซเบอร์นะครับ อันที่สองก็คือเป็นเกมออนไลน์ อันนี้ก็นิยมมากนะครับเด็กๆนี่ นิยมมากนะครับอย่างผมนี่พ้นวัยที่จะเข้าเล่นเกมแล้วนะครับก็ไม่ค่อยได้เข้านะครับก็จะมีเกมออนไลน์เกิดขึ้นมากมายนะครับเกมที่โด่งดังมากตัวนี้นะครับนะ World of Warcraft ตัวนี้นะครับมีคนเข้าเป็น มากกว่าสิบล้านคนนะ นะครับที่จะเข้าเล่นเกมนี้ นะครับมันนะเราลองเห็นภาพเนี่ยมีคนเป็นล้านล้านคนเนี่ยนะครับเข้ามาเล่นเกมด้วยกันเนี่ยนะครับลักษณะนี้นะมันก็จะเป็น อีกบางอย่างซึ่งเราอาจจะนึกภาพไม่ออกนะว่าเด็กยุคหน้ายุคใหม่ยุคนี้นะครับเขาคิดอย่างไร นะครับเขาจะไปอย่างไรนะครับเขามีโลกอย่างไร นะครับอันนี้นะครับก็เป็นเกมออนไลน์นะ